สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงนะคะ เมื่อสาวกบสิพาพี่น้องมาเก็บผักหวานเลยจ้ะ ผักหวานอยู่หน้านี่แหละค่ะ เพิ่นอัน โหดมันเนาะดอกมันปงหลายแล้วจ้ะ แต่ว่ายอดบ่ทันได้ปงเนาะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่จ้ะพด ดกขนาด พูนขึ้นไปเทิงๆพุ่นนะคะ ฟัง มันมีสองต้นนะจ๊ะ แต่มันอยู่ติดกัน นี่จ้ะ พูนอยู่สูงๆพุ่นสาวกบก็เอาบ่ถึงดอกเด้อจ้ะ สาวกบสิเก็บแล้วข้างลุมก่อน ข้างเทิงนี่จะให้บ่าวจิมมาขึ้น มาจ้ะพี่น้องมาเก็บผักหวานน้ำสาวกบ จะไปแกงเด้อจ้ะ จะไปแกงใส่เห็ดบดหรือว่าบ้านสาวกบเอิ้นเห็ดกระด้างเนาะค่ะ แต่ว่าทางอื่นมันก็เอิ้นเห็ดบดนะจ๊ะ แกงใส่ไข่มดแดงก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหน้านี้มดแดงมันยังบ่ออกหลายเนาะค่ะ แพงพร้อมได้จ้ะค่ะไปซื้อมา100นี่ ได้น้อยเดียวได้จ้ะ จ้ะพี่น้อง ผักหวานออกใหม่ๆแซ่บเลยจ้ะ เสียงรถบ่าวจิมมาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ออกอยู่โคนต้นเลยจ้ะนี่ อันนี้บ่าวจิมเอาฝุ่นมาใส่เนาะค่ะ เอาจิ้มเอาฝุ่นมาใส่เหงามัน มีฮอดหนาม อันใดมันน้อยหลายสาวกบก็บ่ยังบ่เอาเด้อจ้ะ ผักหวานต้นนี้ได้กินเบิดปีเด้อค่ะ แต่ถ้าหน้าฝนมันจะบ่แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง ยอดเพิ่นยังบ่ค่อยป่งค่ะ เอา เหยียบถุงบักตาลป่ะน่ะ ได้จักแซงคือได้มาเร็วแท้ บ่าวจิมมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวเก็บผักหวานก่อนสิไปฟันดอก โอ้ ยื้อบ่ถึงมัน อึบ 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 นี่จ้ะพี่น้อง บ่แล้ว ฟันหัวก็แล้วว่าหั่นแหม ปีที่แล้วนี่สาวนนท์ได้จะมาขึ้นนี่ สาวกบขึ้นบ่ได้ ขึ้นต้นไม้บ่เก่งนะจ๊ะ พู้นข้างเทิงแฮงดกเด้อค่ะ แต่บ่ถึง เอาสาวกบเอาบ่ถึงดอก มื้อหน้าค่อยสิให้บ่าวจิมขึ้นให้ นี่จ้ะ เอาเฉพาะอันใดที่ยื้อถึงเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่จ้ะยอดเพิ่น ยอด อวบๆ เลยค่ะ อวบๆ อวบๆ ตกโพนมัน บ่ถึงเด้อค่ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง แต่พอแกงแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปแค่นี้ก็ได้จ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ผักหวานสาวกบก็สิได้แกงนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆ สำหรับที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามารับชมสาวกบพาลุยแหลกนะจ๊ะ ลาไปก่อนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ